ค่ะท่านผู้ชมคะมีโอกาสมาที่ งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ แล้วก็สิ่งที่เขาแบบ งานเนี้ยค่อนข้างที่จะโฟกัสมาที่ในเรื่องของกัญชาที่ผสมกับยาแพทย์แผนไทย วันนี้ ในคลิปนี้นะคะเราก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมมาดูนะคะว่า ในตัวยาในแต่ละ ยาเนี่ยมันมียาชื่อว่าอะไรบ้าง แล้วมีส่วนผสมของสมุนไพรอะไรบ้าง แล้ววันนี้ก็จะโชว์ในเรื่องของสมุนไพรด้วยนะคะ วันนี้เรามาที่ตำรับยาอัมฤตย์ โอสถเลยนะคะ ซึ่งตำรับนี้นะคะ เป็นตำรับยาแผนไทยที่มีส่วนผสมของกัญชาที่ผสมอยู่ด้วย แล้วก็แก้ลมกระษัย ลมกระษัยคืออะไร เดี๋ยวใครที่เรียนเวชหรือว่าศึกษา ก็จะได้รู้เนาะ ก็แน่ๆแหละใครมีลมตัวนี้มันจะช่วยได้ แล้วก็ที่มาของตำรับนี้แพทยศาสตร์สงเคราะห์นะคะ เล่ม2 คนที่ไม่ได้เรียนแพทย์แผนไทยก็อาจจะงงหน่อยนะคะ ทีนี้เวลาหมอได้ผลิตขึ้นก็จะเป็น ยาผงในรูปแบบแคปซูลค่ะ วิธีกินก็ 2 กรัมวันละ 2 ครั้ง เช้ากลางวันเย็นนะคะ ก่อนอาหารนะคะทำไมต้องก่อนอาหารเพราะว่า ตำรับนี้มันมีความร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ข้อห้ามก็หญิงมีครรภ์นะ แล้วก็ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับประทาน อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ ตำรับอัมฤตย์โอสถนะคะ ที่เป็นหนึ่งในตำรับที่ 16 ตำรับที่ประกาศใช้ ทีนี้ตัวยามีอะไรบ้างมาดูเลย เอาเริ่มจากไหนดี สำหรับอัตราส่วนไปดูเองนะคะ ในอินเทอร์เน็ตนี้มี มาดูก่อนตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเปลือกหอยขม ในสมัยโบราณก็มีการใช้ สมัยนี้ก็ต้องนำมาใช้ด้วย เปลือกหอยขมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็จะมีการสตุการฆ่าฤทธิ์การอะไรอยู่นะ ถ้าใครยังไม่ได้เป็นเภสัชกรรมไทยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่ง ผลิตนะคะ <laughs> แล้วก็ผลิตไม่ได้อยู่แล้วแหละ อันนี้เป็นลูกพิลังกาสา ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นต้นๆเนาะ อันนี้เป็นลูกพิลังกาสานะคะ ถ้าเป็นตำราไทยก็จะแก้ในเรื่องของตับ อ้าวตัวต่อมา อันนี้เบี้ยผู้เผา อัน ในการใช้ต้องเผานะคะ จะเป็นเบี้ยผู้หน้าตาอย่างนี้ เผื่อเราอยากเอ๊ะเป็นยังไงเบี้ยผู้ อย่างนี้นะคะ ตัวต่อมา สหัสคุณนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่าเป็นหัสคุณหรือสหัสคุณนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปเปิดให้ดูอีกทีนึงนะคะ สหัสคุณนี่ก็เป็นเปลือกนะคะ นี่ มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ กานพลูค่ะ กานพลูเห็นไหมคะ ก็จะเป็นดอกๆนะ ใครที่เรียนเภสัช วัตถุนะคะ ก็จะได้รู้จักเนาะ ต่อไปดอกจันนี่ ดอกจันนะคะ จะเป็นดอกๆสีส้มๆ ออกส้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็แก่นสแมทะเล นะคะแก่นสแมทะเลนะคะ แก่นสแมทะเลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะกิ่งอย่างนี้หลายคนบอกว่าเออฉันไม่รู้จักหรอกแต่ต้องรู้ไว้ว่าหนึ่งในตำรับยาอัมฤตโอสถมีตัวนี้ด้วยแล้วก็ตัวที่เป็นกัญชานะคะ ใช้ส่วนไหนเดี๋ยวเราเปิดตำราอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เจอดอกจันแล้วมาเจอลูกจันนะคะลูกจันก็จะเป็นอย่างนี้แตกต่างจากดอกนะคะ นี่ถ้าเปรียบเทียบดูนะคะ ลูกจันนะคะตัวนี้ มาดูหน้าตาของสมอพิเภกด้วย นะคะสมอพิเภกนะคะสวยงาม อันนี้ก็ เปรี้ยวฝาดนะคะ อัมฤตโอสถก็คือพริกไทยไม่ขาดนะคะเกือบทุกตำรับจะมีพริกไทยเป็นส่วนผสมอยู่มีรสร้อนช่วยขับลมได้อย่างดีเทียนดำหรือฮับปตุสดะซึ่งเป็นน้ำมันทางขับลมได้อย่างดีแล้วก็เป็นน้ำมันเป็นเทียนดำเกือบทุกตำรับก็มีเทียนดำนะคะที่เป็นยาไทยที่ผสมกัญชาผสมอยู่เนี่ยค่ะก็หนึ่งในนั้นก็มีเทียนดำด้วยก็จะช่วยขับลมทางอิสลามก็เชื่อว่าเทียนดำเนี้ยเป็นโรคที่รักษาได้ทุกโรคก็แหละยกเว้นโรคแห่งความตายนะคะอันนี้ก็เป็นเทียนดำหรือฮับปตุสดะ มาดูด้านล่างยังไม่หมดนะ1 2 3 4 5 11 ตัวแล้วนะคะตัวต่อมา อ้าวเปลือกหอยแครงนะคะเปลือกหอยแครงนะคะ อ้าวในตำรับยาอัมฤตโอสถก็ใส่เปลือกหอยแครงด้วยเป็นอย่างนี้นะ โกดขมเหลา โกดขมเหลานะคะก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้ใครที่จะสอบ สมุนไพรแห้งก็ถือว่าโชคดีเลยนะสมุนไพรในตำรับ ยา อัมฤตโอสถเยอะๆมากแล้วก็สมอไทยนะคะสมอไทยอย่าจำสับสนกันนะคะก่อนหน้านี้จะเป็นสมอเทศอันนี้ไทยก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะแล้วก็ดีปรีเจ้าค่ะนะคะร้อนๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อที่จะขับลมเพราะว่าแก้ลมกระใสนะคะดีปรีนะคะต่อมาค่ะ ลูกมะตูมนะคะอันนี้เนื่องจากว่าขวดเล็กเราก็เลยสับเป็นชิ้นเล็กๆเจ้าหน้าที่ก็เลยสับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะก็จะเป็นลูกมะตูมนะคะอ้าวลูกแหนหรือว่าสมอพิเภกนะคะ สมอพิเภกนะคะ นี่ให้ได้เห็นกันสมอเนี่ยตำรับนี้มีสมอ3สมอแล้วนะอันนี้จำได้เนาะสมอไทยแล้วก็สมอเทศนะคะแตกต่างกันอยู่นะคะ ลองแยกให้ออกนะคะสมอเทศสมอไทยแล้วก็สมอพิเภกนะคะไปกี่ตัวแล้วเนี่ยต่อมาเทียนขาวเจ้าค่ะเทียนขาวก็ช่วยในเรื่องของการขับลมได้ดีมากดังนั้นมันก็เลยอยู่ในยาอัมฤตโอสถแก้ลมกระใส รากส้มกุ้งด้วยนะคะเอาหากันให้ได้ก็แล้วกันจะทำตำรับนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการร้อยล้านมากๆเลยตัวสุดท้ายคุ้นตากันดีก็คือกวานนะคะก็ลองดูวันนี้นำเสนอเรื่องราวของยาอัมฤตโอสถค่ะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะว่าตำรายาแผนไทยที่มีกัญชาผสมอยู่นะคะก็มีเยอะเยอะมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะลองดูนะคะว่าหนึ่งตำรับที่เราควรที่จะรู้ไว้วันนี้นำมาฝากกันกับตำรับนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูตำรับอื่นๆว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ